โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆ LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อัปเดตนะครับ เป็นเทศกาลอมดาวนะ พบกับตัวละครท็อปสุดฮิตนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ นี่ครับกิจกรรมก็ เป็นแรกนะครับ แลกลูกอมดาวนะ ก็มีนี่ครับ มีอัญมณีสามเหลี่ยม เพิ่มค่าทุก สถานะนะครับ บวก8นะ ใช้ 100,000 ลูกอมดาวนะครับ อัญมณีสามเหลี่ยมเพิ่มค่าทุกสถานะบวก6นะครับ ใช้ 70,000 อมดาวนะครับ แล้วก็มีการ์ด ดาเลนเอสบวกนะครับ ใช้ 80,000 อมดาวนะ ชาละวันนะครับ ใช้ 70,000 อมดาวนะ เรลิที่ถูกปกนะครับ 60,000 อมดาวนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะครับ 55,000 อมดาวนะ กับดัก spy 40,000 อมดาว แกนแม่เหล็กกักขัง 40,000 อมดาว ตามนี้นะ แล้วก็การ์ด เก่าๆนะครับ ก็ซีโร่นะครับ 35,000 อมดาว โมควิลี่นะครับ 25,000 อมดาว ไว้โมกาน่านะครับ 20,000 อมดาว แล้วก็จอยเอสบัวนะครับ 15,000 อมดาวนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ 100 อมดาวนะ อ่ะ ดูกันว่าเป็นอะไร ตัวละครสุดฮิต เจ้าทรายหลุย มันจะสุ่มนะครับ โอเค ถือว่า ผมยังไม่มีนะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยว ลองไปสุ่ม อัตราการ drop ร่มดาวดีกว่านะครับ ว่า drop ดีหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ใส่กุญแจก่อน70อมดาว โอเค ใส่เพชรกัน รูบาแตงโม โอเคครับ สวย 70 20 เพชร 700 70ใคร สะสมลูกอมดาวไว้เยอะๆนะ ผมว่าคุ้มนะอีเวนต์นี้ 70 ลูกอมดาว เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสัก500เพชรนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับลูกอมดาว มีเมกาแจ็คพอตด้วยนะครับ 50 เพชรนะ แต่ว่าผมว่ามันเปลืองนะ 100 ใครดองอมดาวไว้ผมว่าเยี่ยมเลยนะเนี่ยอีเวนต์นี้ ผมเอาไปแลกไอ้ผงหมดอะ ไม่ได้ดองไว้นะครับ30เพชร70 70 70 100โอเค500เพชรแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ได้มา 1,720 นะครับ ก็เพชรฟรีมา700นะ น่าจะบวกเป็นอีเวนต์ด้วยนะเพชรนะแจก แพ็กตัวละครสุดนี้ มีแล้ว นี่เป็นตัวนะครับตัวล้มดาว <laughs> ไม่ได้หรอกอันดับหนึ่ง โอเค มาต่ออีก500เพชรนะครับ เมื่อกี้ก็เพชรฟรีมาก็เอาโอเคใช้เลย เมื่อกี้ลูกอมดาว 1,720 นะ อ่ะต่อครับ โอ้โหรอบนี้ได้ตลอดเลยเนี่ย เฮ้ยได้อีก โอเคได้อยู่นะ รอบนี้ อ่ะ อุตส่าห์พูดชง ไม่มาแล้ว <laughs> โอเคลูกบาศก์ทอง70ลมดาว70 70บาทแตงโมโอเคครับสวย100อมดาว100 10 10โอเคมาดีดูอยู่นะรอบนี้ 70ลูกบาศก์แตงโมลูกบาศก์แตงโมนี่ออกกี่ทีนะ100 อมดาวครับ โอเค70 170อ่ะโอเคก็500เพชรนะครับ ก็ตีไปประมาณ ก็ เกือบ 1,000 เพชรนะ 1,000 เพชรกว่าๆนะ 1,100 นะครับ อ่ะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ รอบนี้ได้ 2,040 รวมดาวนะครับได้มากกว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็ตกประมาณเกือบ 4,000 รวมดาวนะ 1,000 เพชรนะ1,000 เพชร 4,000 รวมดาว ก็โอเคอยู่นะ rate ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ rate การ drop อ่ะโอเคก็คลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับลองมาสุ่มกันนะครับ